คนใดที่ทำใจให้สงบ รวมลงมาได้ โมกขันติมาได้บันทนา จะพ้นเสียจากเครื่องผูกพันของมาร ถ้าหากอยู่คงที่ สงบอยู่คงที่แล้ว ไม่ไปเที่ยว ไม่ไปถูกบ่วง บ่วงคือกามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นบ่วงของใจ กามคุณห้านี้ มันย่อมดัก ใจไว้รอบด้านรอบข้าง ถ้ากระดิกตัวเข้าไปก็ต้องถูก ถ้ามันกระดิกตัวแล้วอยู่คงที่ ไม่เป็นไร ที่เที่ยวไปไกลยังค่อยไปถูกบ่วงของมาร ท่านอย่างคนใด สำรวมใจได้ จะพ้นจากบ่วงของมาร เราหาได้รู้สึกไหม ว่าเขาดักบ่วงเรา เราเที่ยวสนุกสนานไป ไปคนเดียว เที่ยวสนุกสนานเรื่อยเปื่อยไป ใจของตัว ถ้าหากเรา ตัวของเรื่องของใจแล้ว ไปตัวแท้ ไปที่อยู่ที่ เพื่อหมายไปอารมณ์ ในจิตในอารมณ์นั้นเลย แล้วใช้หมายเรา มนุษย์นั้น ถ้าใจมีอารมณ์ไม่มั่น ไม่ความมีตัว ถ้าจุดหมายที่เราจุดหมายที่ ตั้ง คือจุดหมายที่ นิมิตของสมาธิ เรากำหนด ตรงนั้นจะเราไม่มีหมายมีว่า นิมิตที่ ถ้าหากมีนิมิตนั้นเป็นเครื่องหมายแล้วนั่นแหละจุดหมายของ ของใจ ไม่ใช่จุดหมายส่งออกไป เพราะเหตุที่มันไม่อยู่นั่นแหละ มันค่อยส่งไป ส่งไปยังค่อยมีจุดหมาย ใจของเรามันต้องเป็นอย่างนั้น อยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องมีเครื่องอยู่ เรื่องต้นเราหัดภาวนาทำสมาธิ พุทโธพุทโธหรือว่าอานาปาสติ จุดอยู่จิตอยู่ในจุดเดียว แน่วแน่อยู่ในอารมณ์นั้น เรียกว่าจุดหมายของสมาธินิมิตของสมาธิ ถ้าหากว่า เรามีปัญญา มีอุบายสามารถที่จะ จับเอา จุดหมายเข้าไปในก็นั้นอีก ต้องย้อนเข้ามาหา ผู้คิดผู้นึก ผู้ผู้ผู้รู้สึก ผู้ว่าพุทโธ จับเอาตัวนั้นแล้วทิ้ง พุทโธหรืออนาปาเนี่ย อันนั้นเป็นจุดหมาย ของสมาธิ ทำสมาธิหากมี นั่นมันบอกใครไม่ได้ มันรู้ด้วยตนเอง จุดหมายของสมาธิหากรู้ด้วยตนเอง เรียกว่าสมาธินิมิต นั่นแหละเครื่องอยู่ ถ้ามีอันนั้นเป็นเครื่องอยู่แล้ว จิตมันว่อน จากอันนั้นเป็นเครื่องอยู่แล้ว ไม่ไปไหน จิตนี้เป็นของมีตัว มันยังเที่ยวไปไกลได้ คือเที่ยวไปอารมณ์ไป กินอารมณ์ คือไปสมาคมคือไปยึดอารมณ์ เที่ยวไป ชมกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไปชมรูป อันนั่นแหละ มันมีตัวมันเข้าไปชม กลิ่นมันมีตัวมันเข้าไปชม เสียงรสโผฏฐัพพะ อารมณ์ต่างๆมันมีตัวยังค่อยไปชมไปกิน เพื่อไปเสวย อยู่ในอารมณ์นั้น พระพุทธเจ้าท่านเทศนาไว้ เทวดาท่านบอกภิกษุองค์ เรียกว่าไปขโมยของเขา ภิกษุองค์หนึ่ง เอาดอกไม้มาดมกลิ่นหอม เลยชอบใจ ติด เทวดาบอกว่า ท่านไปลักเขามานี่ดอกไม้ท่านไปลักเข้ามา พระท่านบอกว่าไม่ได้ลัก เขาเด็ดมาให้นั่นก็ลักเขาสินั่นลักกลิ่นของเขาเอง ท่านว่าอย่างนี้เทวดาว่าอย่างนี้ ลูกก็ไปรักเอามา ไม่มีในที่นี้ แต่ไปเอาอื่นขึ้นมา รักมาชอบมาชม มายินดีพอใจ เสียงก็ ไปลักเอามาไปขโมยเอามา เขาก็ครับรับครับเพลงอยู่ตามเรื่อง ชอบหรือไม่ชอบเราไปรัก ไม่ชอบเขาไปเกลียดไปโกรธ แต่เขาหาได้รู้ตัวไหม <coughs> กลิ่น ก็ไปลักเอาของเขามา มาชมมา ดมมานิยมนับถือ อันใดรักอันใดชอบ อันใดไม่รักไม่ชอบ เขามาเกลียดมางอ เขาก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งปวงหมด ล้วนแต่ขี้ขโมย เข้ามาทางนั้น เขาไม่รู้เรื่องเลย ถ้าหากเป็นขี้ขโมยอยู่ก็เรียกว่าศีลไม่บริสุทธิ์ สมาธิก็ไม่ไม่เป็นไป ต้องให้เป็นให้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ก่อนนี้ สมาธิค่อยเจริญ ปัญญาจะงอกงามขึ้นมา นั่นเป็นแบบ อาคีของคนของเขา เป็นผู้ คือว่าศีลข้อเราหาคนอื่น เรียกนั่น ว่า พระองค์ให้ฆ่า สิ่งที่เป็นภัยอันตราย เมื่อหัดทำสมาธิภาวนา เป็นภัยอันตรายแก่สมาธิต้องฆ่าให้หมด รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันมาปรากฏที่ใจชำระมันหมด มันนั้นเรียกว่าขาด ศีลข้อสามข้อสี่ข้อห้า ก็เช่นเดียวกัน กาเมสมิจฉาจาร ประพฤติผิดในกาม ไม่ต้องประพฤติผิดล่วงละเมิดทางกาย ในทางใจ ล่วงละเมิดทางใจ เกิดความพอใจรักใคร่ยินดีเกิดขึ้น เรียกว่าประพฤติผิดแล้ว ประพฤติผิดโดยด้วยใจ การโกหก พูดเท็จพูดคำหยาบพูดล่อลวง เรื่องประการต่างๆ แล้วหลอกลวงล่อลวงตนเอง ว่าจะทำไม่ทำว่าจะเอาไม่เอาว่าจะทิ้งไม่ทิ้ง ว่าจะละไม่ละ ผิดศีลข้อ ที่สี่ ข้อที่ห้า สุราความเมา เมาในที่นี้ไม่ได้เมาแต่เรื่องสุรา เมาตลอดทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพลิดเพลินมัวเมาในทั่วไป จะได้ชื่อว่า ผิดศีลข้อห้า ความเมาคือความเพลิดเพลินความเมาคือความ อิ่มอกอิ่มใจความดีใจหรือเสียใจ มันติดอยู่ในอารมณ์อันใด ละถอนไม่ได้ อันนี้ชื่อว่าเมา มีข้อเดียวคือข้อที่หนึ่ง พระองค์สอนให้ละ สอนให้ขาดให้ทิ้ง ฆ่าแล้วจะอยู่เป็นสุขสบาย ไม่มีภัยมีเวรมีอันตราย พระองค์สอนให้ฆ่าโดยวิธีนี้ ไม่ได้ฆ่า โดยศัสตราอาวุธ ใช้อาวุธคือปัญญา และไม่ได้ทำลายสิ่งของคนอื่น และคนคนอื่นอีกด้วย แต่ทำลายตนเอง นี่แหละ ทุรังขมังเอกสลังสารยังโคหาสยัง จิตมันเที่ยวล่อนไปผู้เดียวไม่มีขอบเขต แต่มันกลับมานอนอยู่ในกายอันนี้คือผู้หาสยัง ถ้าหากใครสำรวมจิตได้ คนนั้นจะพ้นจากบ่วงของมารนี่แหละมาร ไม่ได้มีที่อื่นไกลหรอก อยู่ตัวในตัวของเรานี่เอง ถ้าออกจากตัวออกไปก็ไปถูกบ่วงมาร ถ้าหากว่าอยู่คงที่ก็พ้นจากอันตราย ไม่มีภัย จึงควรสำรวมระวัง เราตั้งใจปฏิบัติฝึกหัด กรรมฐาน อย่าให้พากัน ชื่อว่ากรรมฐานเฉยๆ แต่ตัวไม่เป็นกรรมฐาน เราเป็นตัวเป็นกรรมฐาน ตัวทั้งหมดเป็นกรรมฐาน อธิบายมาทั้งหมดนี่ก็เรียกว่า กรรมฐาน กิเลสบาปธรรมอยู่ในนี้หมด วิธีฆ่าวิธีละอยู่ในที่นี้หมด ศีลห้าศีล แปดก็อยู่ในที่นี้หมด ถ้าทำคืองดเว้นเจตนางดเว้น เลยกลายเป็นศีลอยู่ในที่ขึ้นมาที่นี้ เจตนาไม่งดเว้นก็กลายเป็นบ่อ บาปอกุศลขึ้นในที่นี้ ทำทั้งหลายรวมหมด ในที่นี้ เราเป็นกรรมฐานควรที่จะคิด ค้นหาเหตุผล ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่า อะไรมันถูกอะไรมันผิด ตรงไหนพระองค์สอนให้เอาตรงไหนพระองค์สอนให้ละ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นกรรมฐานสมบูรณ์ ไม่ใช่กรรมฐานแต่ชื่อ เมื่อหัดพิจารณาอย่างนี้ เห็นช่องเห็นทางเห็นที่ละที่ถอนแล้ว เราจะตั้งใจรักษานั้นไว้ จึงจะได้ชื่อว่า เป็นกรรมฐานสมบูรณ์ โดยประการฉนี้ เอาละ พากันรีบเร่ง ประกอบความเพียร ภาวนา เราพอที่จะมองเห็นแล้ว ว่า ใจอยู่ตรงไหน ใจเป็นอาการยังไง จึงรีบเร่งทำจะให้มันพอ ให้มันทันกับกาลกับเวลา สมัย อยู่ช้าไป มันจะไม่ทัน กาดอันว่าทันตลาดคือทันกาดนั่นเอง รีบเจียวรีบพาย อย่าให้มันสายดอกบัวจะเหี่ยวเพราะว่า ตัวของเรามันเหี่ยวเพราะทุกวันทุกวัน รีบแจวจะรีบพายจะอย่าให้มันสายเกินไปเกินควร ในเวลานี้เรียกว่า เวลาพอสมมาสมควรถ้าหากเป็นดอกบัว ก็ ยังมาทันร่วงหมด ก็มี ที่ยังพอบานนี่ก็มีที่เวลานี้ พอมีกลิ่นหอมบานๆนี่ก็มี ชีวิตเนี่ยมีเครื่องหมาย ในขณะที่ว่ามันกำลังบานนะคือเรายัง รู้เห็นเป็น ความจริงอยู่ เรียกบัน งอรับธรรมะของเราไป เรียกว่าทั้งเด็ก เรียกว่าแล้ว เนื้อทำเราตาย เพราะมันแก่ทุกวันร่างกายมันเนี่ยเป็นอย่าง โบราณ ไม่นอนตายไม่พักว่าถึงงานคนเดียวแล้วสักจิตเราไม่ ไปของแต่งอยู่ไม่นอนได้ วันข้างหน้าหรือ เดือนหน้าปีหน้า ก็ไม่ทราบว่ามันจะ อยู่ได้อย่างนี้หรือไม่ ไม่ทราบจะได้ยินอย่างนี้หรือไม่ ในเวลาที่เราได้สบพบเห็นจงตั้งใจทำสมาธิภาวนารักษาความสงบอบรมให้เข้าถึง เอกคตาลงสมลงอปนไอลงเอกคตาจิต ให้ลงปัจจุบัน ลงปัจจุบันแล้วหมดเรื่อง ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีการส่งสายไปไหน อารมณ์พวงหมดเรื่อง ความการที่ลงปัจจุบันนั้นรักษาอุบายนั้นไว้ กำหนดใจนั้นให้อยู่นิ่งอย่างนั้นปัจจุบันนั้นน่ะ เป็นการชำระ แก้ไขตนเองในตัว ลงถึงอัปปนาแล้วมันก็ ลงถึงอุปจาระจิตแน่วแน่ลงไปอารมณ์อันเดียว พิจารณาเรื่องเดียว อยู่ในที่เดียว ก็นั้นแหละสิ่งที่เราต้องการและปรารถนา ถ้าหากว่า พิจารณากันแล้ว เรียบร้อยแล้ว มันรวมลงเป็นอัปปนา มันเป็นเอง ไม่มีใครแต่งไม่มีใครแต่ง ไม่มีใครใครบอกใครสอนมันทำเป็นเอง นั่นเรียกว่าจิตพัก พักทั้งหนึ่งซะก่อน แต่สิ่งที่ปรารถนาแท้นั้น คืออุปจาระ แต่อุปจาระนั้น อย่าไป บังคับให้มันคิดค้น ถ้าคิดค้นมันจะส่งสายไป มันอยู่ในที่นั่นน่ะ สงบอยู่ในที่นั่นน่ะ พิจารณาก็พิจารณาเห็นในที่นั่นน่ะ ค้นให้ค้นในที่นั่นน่ะ ไม่ต้องค้นออกไปที่อื่น ถ้ายังไม่ทันค้นก็ให้อยู่ด้วยความอยู่ความสงบนะจ๊ะ ถ้าหากว่ามันมีเรื่องที่จะคิดค้นก็ค้นอยู่ในที่นั่นน่ะ จึงจะเป็นสมาธิภาวนา เพราะฉะนั้นจึง รีบเร่งทำ เสียอย่าให้เสียเวลาเวลา เอาทำกันลงไปอันนี้
เทศให้ฟังแล้วคราวนี้ปฏิบัติ ที่ท่านเทศที่เรียกว่าเทศธรรม ภาษาคำพูดคนเก่าเล่ากันมานะน่าฟังน่าฟัง เทศอันหนึ่งธรรมอันหนึ่ง คือว่าความเป็นจริงเนี่ยคำคำพูดนั่นคือว่าเทศธรรมเทศธรรมคำสอนพระเจ้าที่ว่านั่นเอง แต่อาตมาอธิบายไปอีกอย่างหนึ่ง เทศแล้วต้องทำตามจึงเรียกว่าเทศธรรม ทำทอทอสลาม ไม่ใช่เทศทอรอทำทอรอ เทศธรรมเบื้องต้นมันเทศธรรมทอรอมอสะกดอะไร คราวนี้เทศแต่นี้ธรรม อธิบายให้ฟังแล้วต้องทำ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่รู้จัก รสชาติของการเทศ ธรรมะคือต้องการธรรมรส การฟังเทศฟังธรรมและปฏิบัติก็คือต้องการธรรมรส รสของธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาปฏิบัติลองดู จะเป็นจริงอย่างที่ท่านแสดงไหม อย่างแสดงว่า ความชั่วต้องเห็นที่ตัวของเรา ความดีต้องเห็นที่ใจของเรา ถ้าเห็นที่ใจของเราดีชั่วเกิดที่ใจของเราแล้ว มั่นใจ ว่าไม่ต้องมีคนอื่นบังคับ ให้ละและให้กระทำคนอื่นบังคับก็ไม่ยอมทำทางทางที่ไม่ดีนะ ถ้าหากเราเห็นทางที่ดีแล้วคนอื่นไม่บอกเราก็ทำ มันเข้ากับหลักที่ท่านแสดงว่า ความชั่วคนชั่วทำได้ง่าย แต่ทำดีได้ยาก คนดีทำดีได้ง่าย แต่ทำชั่วได้ยากอืม เพราะเห็นด้วยตนเอง สิ่งใดมันสกปรก ใครจะไปแก้กล้าจะหยิบ เอามาดม มันของสกปรกนี่ ไปหยิบมาดมเขาก็เรียกคนโง่คนที่ที่ประดิษฐ์คนเสียจริตวิกลจริตนั่นเอง ถ้าเห็นชัดด้วยตนเองแล้วจะไปทำทำไม ทำเขาก็เรียกคนที่คนจริต นี่ เรายังไม่ได้ปฏิบัติเรายังไม่จักรสชาติของธรรมะ อย่างนี้เราก็เรียกว่ายังปฏิบัติธรรมไม่ถึงธรรม ยังไม่ได้ทำไว้ในตัวของเรา เรายังไม่มีสมบัติคือธรรมะไว้ในตัวของเรา ธรรมะนี้แหละเป็นสมบัติมันล้ำค่ามหาศาล แล้วเกิดขึ้นมาชาตินี้หากมันมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่แล้วก็ ไม่ทราบว่าไปกว้างแคว้งไปถึงไหนก็ไม่ทราบอย่างที่เป็นๆมาแล้วทุกคนก็คงจะได้เคยพบผ่านมาแล้วในความมัวเมาประมาท ลุ่มหลง เพลินอยู่ไม่มีไม่มีขอบเขต เป็นเด็กเป็นเล็กมา ก็จะรู้ตัวได้ก็สายแล้วบางคนบางคนนี่จนเฒ่าตายชราทิ้งเป่าใช่ก็ไม่มีกันอย่างแย่ ขนาดที่เรารู้สึกตัวขึ้นมานี่เขาเรียกว่าดีขึ้นนะโค เนี่ยรสของพระธรรม เราลิ้มรสของพระธรรม ธรรมรสมันปรากฏขึ้นมาแล้วเราจึงค่อย มั่นอยู่ในธรรมรส ปฏิบัติต่อไปว่าการที่จะเห็นธรรมรสได้รับรสธรรมรสนั้น อาศัยการทำจิตให้สงบเพราะทุกสิ่งที่อยากเกิดจากจิตดังอธิบายมาแล้ว ถ้าไม่เห็นจิตก็ไม่ทราบจะรู้ได้ไง ดีชั่วมันเกิดที่จิต ถ้าไม่เห็นจิตก็ไม่รู้จักว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาในที่นี้ ละชั่วกับละที่จิตที่ปรากฏที่จิตว่ามันไม่ดี จะรักษาความดีว่ามัน ปรากฏขึ้นที่จิตก็รักษาความดีไว้ที่จิตไม่ต้องไปรักษาที่อื่น เมื่อเราเห็นเช่นจิตเสียก่อนจิตทำความสงบเสียก่อน จึงค่อยเห็นมันเกิดขึ้นมาตรงนั้น จึงจะได้รับรส ธรรมรสดังอธิบายมานี้ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาคือหัดใจให้สงบ เพื่อจะได้รับรสชาติของพระธรรม ดังอธิบายมานั้น ตอนนี้เราพากันตั้งใจทำสมาธิภาวนา